Welcome to Interesting Facts 1000 Facts Channel หากถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ถ้ามีอุกกาบาตขนาดใหญ่วิ่งผ่านโลกด้วยความเร็วสูง ในระยะห่าง 10,000 กิโลเมตร จากชั้นบรรยากาศโลกผลกระทบที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ดังนี้ อุกกาบาตขนาดใหญ่อาจมีมวลมหาศาลทำให้เกิดการรบกวนในแรงโน้มถ่วงโลกกระแสน้ำขึ้น น้ำลงผิดปกติ หากอุกกาบาตมีมวลมากพออาจส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงของโลก ในลักษณะเดียวกับดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้น น้ำลงผิดปกติหรือคลื่นน้ำสูงในบางพื้นที่ หากอุกกาบาตมีมวลมหาศาลและเคลื่อนผ่านใกล้มาก อาจรบกวนการหมุนของโลกเล็กน้อย แต่ผลกระทบนี้จะน้อยมาก และยากที่จะสังเกตได้ในทันที ถึงแม้จะไม่ชนโลกแต่อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เคลื่อนผ่านด้วยความเร็วสูงอาจมีผลต่อชั้นบรรยากาศแม้จะไม่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโดยตรงแต่ความเร็วสูงอาจทำให้อากาศในชั้นบรรยากาศเบี่ยงเบน จนเกิดความร้อนที่ปล่อยพลังงานในรูปคลื่นกระแทก คลื่นกระแทกช็อคโคเซลอาจส่งผลให้เกิดคลื่นเสียงและการสั่นสะเทือนที่รู้สึกได้ในบางพื้นที่ อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เคลื่อนผ่านในระยะใกล้อาจรบกวนสนามแม่เหล็กของโลก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กของตัวอุกกาบาตเองอาจทำให้เกิดออโรรัส แสงเหนือ แสงใต้ ในบางพื้นที่ใกล้ขั้วโลกรบกวนระบบดาวเทียม หรือสัญญาณ GPS หากอุกกาบาตมีมวลมากและปลดปล่อยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า การเคลื่อนผ่านของวัตถุขนาดใหญ่นอกโลก ในระยะใกล้อาจกระตุ้นความกลัวหรือความกังวลในหมู่ประชากรโลกระบบดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรต่ำอาจได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วง หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมา การเคลื่อนผ่านของอุกกาบาตขนาดใหญ่ ในระยะใกล้อาจเปลี่ยนแปลงวงโคจรของมันทำให้มีความเสี่ยงชนโลกในอนาคต หากวงโคจรเปลี่ยนไปและเกิดการชนในอนาคต ผลกระทบอาจรุนแรงถึงระดับที่ทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลก